สวัสดีสาย UBU รุ่นที่ 11 ที่น่ารักทุกคนครับ ข้อนี้ก็ยังคงเป็นข้อสอบสอวน.ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ โจทย์บอกว่าวัตถุมวล m ไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ วัตถุมวล m เคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง ทุกๆข้อความของโจทย์นะครับ มันมีความหมายสำหรับเราเสมอ คำว่าหยุดนิ่ง นั่นหมายความว่าความเร็วต้นเป็นศูนย์ จากจุด A บนระนาบเอียงและลื่น ผมให้นี่คือผาดหรือว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุมวล m ตามแนวพื้นเอียง ถามว่า t จาก A ไป B ผมให้เป็น TAB แล้วกัน มีค่าเป็นกี่เท่าของการตกอิสระจากจุด A ไปถึงจุด C A ไป C ผมให้เป็นสีน้ำเงิน และผมให้เวลาเขียนเป็น T A ไป C โจทย์ถามหาอะไรครับ ถามหาว่าเวลาจาก A ไป B ตัวนี้ครับ เป็นกี่เท่า ก็คือเอามาหาร เวลาจาก A ไป C เราจะเริ่มต้นยังไงก่อน เอาเริ่มต้นจากการหาเวลาจาก A ไป C ก่อนแล้วกัน น่าจะง่ายกว่า เพราะตามเส้นทางนี้ครับ เป็นการตกแบบอิสระ โอเคครับ เราก็จะใช้คุณสุวัฒน์เหมือนเดิมเลยครับที่สอนไปสมการของคุณสุวัฒน์ทุกตัวแปรในสมการนี้คือการกระจัดยกเว้นเวลานะครับ เวลาเป็นบวกเสมอ S คืออะไร S ก็คือการกระจัดจาก A มายัง C นะครับ A มายัง C เนี่ย เนื่องจากว่าภาพนี้เป็นภาพของวงกลม ฉะนั้นมันมาถึงจุดกึ่งกลางของวงกลม การกระจัดก็คือรัศมี R นั่นเอง ความเร็วต้นอย่างที่บอกไปว่า U ตรงนี้ครับเนี่ย มันเป็น0ผมก็เขียน0ไป ส่วน V โจทย์ไม่ได้กล่าวถึง ความเร่ง การตกแบบอิสระ ความเร่งก็คือลบ g นะครับ อยู่ในทิศลง ส่วนเวลาอันนี้คือเราต้องหาจากเงื่อนไขนะครับว่าคุณสุวัฒน์เนี่ยมันมี 5 ตัวแปร ถ้าเราทราบอย่างน้อย 3 เนี่ย เราก็สามารถที่จะหาตัวแปรที่ 4 ได้ อันนี้ผมเลือกใช้ S เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2อย่างที่ทราบเนาะว่า ไอ้เจ้า u เนี่ยมันมีค่าเป็น0ไปแล้ว ดังนั้น s ของเราก็มีค่าเป็น r ถูกไหมครับ ผมบอกว่า s คืออะไรครับ คือการกระจัดทิศการเคลื่อนที่คือจากบนลงล่าง ถูกไหม จากบนลงล่างแบบนี้ครับ ซึ่งอยู่ในทิศลง ผมใส่เครื่องหมายลบ และ ความเร่ง ลบ g ผมก็ใส่เครื่องหมายลบ ก็เป็นลบ1ส่วน2 gt กำลัง2ลบเจอลบมันก็เลยกลายเป็นบวก อันนี้ถ้าใครจะไม่ซีเรียสก็ไม่สนใจมันก็ถูกเหมือนกัน แต่อยากให้สนใจแหละ เพราะว่า ในบางกรณีมันอาจจะต้องซีเรียสเรื่องเครื่องหมาย ข้อนี้ถามหาอะไรเอ่ย ถามหา t เนาะ เราก็ย้ายข้างธรรมดาครับ t กำลังสองไว้ก่อนก็ได้ ก็ได้เป็น 2r หารด้วย g นะครับ t เดียวเขียน t เดียว <laughs> ก็คือ square root เนาะ ทั้งหมดเลย 2r ส่วนด้วย g ตอนนี้ผมได้อะไรครับ ได้ t จาก A ไป C และซึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบ free fall หรือว่าการตกแบบอิสระ ต่อไปนะครับผมก็จะมาดูว่าเส้นทางสีแดงตามแนวพื้นเอียงเนี่ย มันจะมี เวลาเป็นเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้นะครับสิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือ อาจจะต้องวาดรูปวัตถุมวล m ขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็ต้องตอบผมให้ได้ว่าวัตถุมวล m ตัวนี้ครับมีแรงอะไรบ้างกระทำกับมัน แรงแรก ก็คืออะไรครับ mg นะ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก mg นอกจาก mg แล้วก็ยังมีแรง n เนาะ แรง n อันนี้พื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทานนะครับ โอเค มี n กับ mg ทีนี้เราก็ แตกแรงครับ คือเราพยายามจะตั้งแกนเนาะ ตามแนวพื้นเอียงนะครับ ตืดตืดตืดนี่คือแกน y นะครับ พวกเราน่าจะคุ้นชินแล้วนะครับว่า โอเคแหละ ถ้ามุมเซตาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมเซตาด้วย ถ้าเราแตก mg ตืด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 ไปยังแกน นี้เขียนยาวๆหน่อยนะให้เห็นเฉยๆนะครับ <laughs> อันนี้ได้อะไรครับ ได้ mg cos เซตา นะครับ ถ้าแตกมาแกนนี้นี่ครับ ตามแนวพื้นเอียง อันนี้ก็เขียนยาวๆเพื่อให้เห็น ก็จะเป็น mg sin เซตานะครับ วัตถุตามแนวพื้นเอียงของเรานะครับ มันมีความเร่งนะครับ ความเร่งนะครับ ตามแนวพื้นเอียง โอเค เรามาดูนะ ข้อนี้ครับ ซิกมา F ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ma ถูกไหม ตามแนวพื้นเอียงก็คือให้เป็นแกน x แล้วกัน ซิกมา F มีแรงอะไรบ้างครับ บนแกน x ก็มีแค่แรงเดียว ก็คือ mg sin เซตาเท่ากับ ma m ตัดกันไป นั่นหมายความว่าตามแนวพื้นเอียงมีความเร่ง ความเร่งก็คือ g sin เซตาอันนี้พักไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาหา t นะครับ เราหา t จากไหนเอ่ย เราก็ใช้คุณสุวัตเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เขียนด้วยสีที่แตกต่างกัน S U V A T S คือเท่าไหร่ S ก็คือเส้นทางจาก A มายัง B นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราทราบว่ามันคือ A มา C นี่คือ R แล้วก็ C มา B ก็คือ R ดังนั้นตรงนี้เราสามารถใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสในการหา R ได้ เอ้ยไม่ใช่หา ดังนั้นเราสามารถที่จะหาเส้นทางตามแนวพื้นเอียงได้นะครับ ก็คือรากที่ 2 ของ r กำลัง2บวก r กำลัง2ใช่ไหมครับ ก็เป็น 2 r กำลัง2ใส่ square root ถอดออกมาได้เป็น root 2 r เนาะโอเค อันนี้คือ s นะครับ ก็ผมได้ root 2คูณกับ r u ความเร็วต้นเป็น 0 v โจทย์ไม่ได้พูดถึงเนาะ a ความเร่งตามแนวพื้นเอียงก็คือ g sin เซตานะครับ ส่วน t อันเนี้ยเราต้องหา โอเค เราก็เหมือนเดิมเลยครับ เราเลือกใช้สูตรเดิมเลย เราเลือกใช้สูตรนี้ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2ความเร็วต้นเป็น 0 ตัดไป s ของผมคือ root 2 r เท่ากับ 1ส่วน2 a คือ g sin เซตาคูณกับ t กำลัง2อ่ะ ผมแทนค่านะครับ ฝั่งนี้ก็ได้เป็น1ส่วน2 g sin เดี๋ยวเรากลับมาดูครับ sin ของมุมเซตา sin ข้ามด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือตัวนี้ แสดงว่าได้ r หารด้วย root 2r นะครับ ผมเขียนตรงนี้นะ r หารด้วย รูท2คูณกับ r นี่คือ t กำลังสอง มีตัวไหนเราตัดได้บ้าง r ตัดกันนะครับ รูท2ตัวนี้ครับ ถ้าย้ายมาฝั่งนี้คูณกับรูท2มันก็ได้ 2 2 ตัวนี้คูณกันก็ได้ 4 4r เท่ากับ gt กำลังสอง ถูกไหม นั่นหมายความว่า t เดียวนะครับ ก็คือ 4r หาร g square root เนาะ ได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ square root 4 ก็ได้ 2 ส่วนด้านในก็คือ r g อ่ะ นี่คือ t จากไหนไปไหนครับ ตามแนวเส้นตรงก็คือจาก A จำไม่ได้แล้ว A ไป B <laughs> T A ไป B เดี๋ยวเรามาเทียบกันชัดๆ เนาะ อันนี้คือ T จาก A ไป C อ่ะจำไว้นะ ตอนนี้จะเห็นว่าบนหน้าจอของผมเนี่ยมีก้อนเมฆ2ก้อน <laughs> ซึ่งทั้ง2ก้อนนี้ก็บอกเวลาของการเคลื่อนที่ตามแนว AB แล้วก็ตามแนว AC โจทย์ให้เราหา TAB หารด้วย TAC ใช่ไหมผมก็เลยเขียนแบบนี้ ความหมายคือง่ายๆเลยเนาะ อันนี้ครับ square root 2ตัวตัวนี้ผมยุบรวมกัน เป็นบ้านหลังเดียว เรามีบ้านอยู่2หลังใช่ไหมบ้านสีแดงกับบ้านสีน้ำเงิน มีหลังคาคนละหลังคา ผมก็เอามารวมกันเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ตืดเป็นสีอะไรดี สีดำ รวมกันเป็นบ้านหลังเดียว อะไรที่ตัดกันได้ก็ตัดไป G ตัด G R ตัด R 4หาร2ก็ได้2เหลือแค่2ครับ เหลือแค่รูท2ดังนั้นตอบแล้วนะครับว่า T AB นะครับว่าเป็นกี่เท่านะครับของ T AC ก็คือตอบรูท2เท่านะครับ อันนี้รูทยังอยู่นะ <laughs> นี่คือคำตอบ ตอนนี้จะเห็นว่าบนหน้าจอของผมเนี่ยมีก้อนเมฆ2ก้อน <laughs> ซึ่งทั้ง2ก้อนนี้ก็บอกเวลาของการเคลื่อนที่ ตามแนว AB แล้วก็ตามแนว AC โจทย์ให้เราหา TAB หารด้วย TAC ใช่ไหมผมก็เลยเขียนแบบนี้ ความหมายคือง่ายๆเลยเนาะ อันนี้ครับ square root 2ตัวตัวนี้ผมยุบรวมกัน เป็นบ้านหลังเดียว เรามีบ้านอยู่2หลังใช่ไหมบ้านสีแดงกับบ้านสีน้ำเงิน มีหลังคาคนละหลังคา ผมก็เอามารวมกันเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ตืดเป็นสีอะไรดีสีดำ รวมกันเป็นบ้านหลังเดียว อะไรที่ตัดกันได้ก็ตัดไป G ตัด G R ตัด R 4หาร2ก็ได้2เหลือแค่2ครับ เหลือแค่รูท2ดังนั้น ตอบแล้วนะครับว่า T AB นะครับว่า เป็นกี่เท่านะครับของ T AC ก็คือตอบ รูท2เท่านะครับ อันนี้รูทยังอยู่นะ <laughs> นี่คือคำตอบ